I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สวัสดีครับอ้าวเจอกันอีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้วหลังสงกรานต์นะครับ ของปี65นะครับมื้อนี้นะครับ งานสาธิตนะครับ อยู่บ้านดงหวายนะครับมื้อนี้ดงหวายบ้านผือครับผมมื้อนี้บ่าวหัวหยองนะครับนำทีมนะครับ เอา NT 542นะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับฐานพวนนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว 54 แรงม้านะครับผม ตอนนี้บ่าวสองนะครับบ่าวดีดงนะควบคุมนะครับคนละด้านนะครับผมมื้อนี้ก็ได้บรรยากาศนะครับเพิ่งเปิดงานนะครับ3โมงเช้า9นาฬิกาครับผมมื้อนี้นะครับวันที่ 23 นะครับ อยู่บ้านดงหวายนะครับ อยู่บ้านผือนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ อยากเข้ามาร่วมงานนะครับผมเข้ามาได้นะครับผมไปบ่ฮอดมาบ่ถึงทักมาหาบ่าวหัวหยองได้นะครับ 0933590908 นะครับผมบรรยากาศช่วงนี้ครับทางบ้านดงหวายนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับผมมื้อนี้ที่แม่นิตยานะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ หาสถานที่สาธิตให้นะครับผมของอีแม่ก็เป็นโต 42นะครับแรงมานะครับเพิ่งออกใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผม แต่ว่าอีแม่ว่าอยากให้ไทบ้านเฮานะครับ ได้มาลองขับเบิ้งว่าซั่นทีมงานบ่าวหัวหยองก็จัดให้นะครับนำมา2รุ่นนะครับผมบรรยากาศมื้อนี้ครับผมบรรยากาศอย่างนี้นะครับงานเพิ่งเริ่มครับงานเพิ่งเริ่มนะครับผมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ข้าวน้ำตำปลาบ่าวหัวหยองก็เตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับผมอยากมาเยี่ยมชมนะครับอยู่งานกิจกรรมของเฮาก็เข้ามาได้นะครับผม093359นะครับ0908นะครับบรรยากาศเพิ่งเริ่มครับผมบรรยากาศเพิ่งเริ่มนะครับ3โมงเช้า9นาฬิกานะครับ อยู่บ้านดงใบนะครับ
หัวใจอายมันเรียกร้อง
ไปบ่ฮอดมาบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อทักมาหาบ่าวหัวหยองได้นะครับผม
ที่ทงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะ
เอาเป็นคลิปนี้คลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะมาฝากนะครับสำหรับเมื่อวันที่ 23 นะครับเดือนเมษายนนะครับผมปี65นะครับ งานสาธิตที่บ้านดงหวายนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอลาไปก่อนนะครับผมเอาเป็นคลิปหน้าเอาคลิปดีๆเดี๋ยวบ่าวหัวหยองจัดให้สวัสดีครับ